สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อของคนมีคู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วหรือ มีการแต่งงานแล้วนะคะ อยากทราบว่าความรักในช่วงที่เปิดคลิปขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดย ไพ่มีทั้งหมด 4 กองนะคะ นี่คือกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 นะคะ ให้คุณตั้งจิตนะคะ นึกถึงคนรักของคุณนะคะ และเลือกไพ่กองที่ สะดุดใจของคุณมากที่สุดเพียง 1 กองเท่านั้นนะคะ โอเค เมื่อคุณเลือกไพ่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกองที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ โอเค ไพ่กองที่ 1 นะคะ เดี๋ยวต้องแยกสักนิดนึง สถานการณ์นะคะ โดยรวมของคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ด้านความรักนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ Justice นะคะ Tower Hermit Queen of Cups นะคะ เหมือนความรักของคุณจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามากระทันหันที่คุณต้องตัดสินใจนะ ความรักค่อนข้างที่จะเงียบเหงา นะคะ ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้สักเท่าไหร่ เราอยากที่จะออดอ้อนเขาสักนิดนึงนะคะ แต่ก็นะเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของ เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับคนรักแล้ว สถานการณ์คนรักของคุณล่ะคะ เป็นอย่างไร ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนาะ Queen of Wands นะคะ Page of Wands Judgment นะ ต่างคนต่างมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เขาค่อนข้างที่จะจุกจิกจู้จี้เกี่ยวกับเรื่องงานนะ ค่อนข้างบ้างานหรือค่อนข้างวุ่นเกี่ยวกับงานแล้วก็เงินนะคะ เขาค่อนข้างที่จะนิ่งไม่ค่อยที่จะมีเวลาหรือใส่ใจเรามากเท่าไหร่นัก หรืออาจจะเป็นฝั่งเราเอง เพราะว่าไพ่สามารถที่จะสลับกันได้นะคะ ส่วนเรื่องที่ตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องของ เวลาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ อย่างอื่นเกี่ยวที่มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทั้งหมดนะคะต่อไปนะคะ ขออนุญาตเลื่อน สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ คืออะไร Hangman Nine of Wands นะคะ Empress แล้วก็10ไม้เท้านะ เขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะดูแลคุณได้ดีที่สุดแล้ว แล้วเขาก็เป็นฝั่งที่แบกรับ ภาระหรือแบกรับหน้าที่หลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์ ฉะนั้นคุณไม่ต้องเป็นฝ่ายที่แบบคิดมากทำตัวแบบสวยๆเลิศๆหรือถ้าเป็นผู้ชายก็ คือแบบ ชิลๆไปได้เลย เพราะว่าดูเหมือนถ้าเป็นงานบ้าน ถ้าฝั่งคุณเป็นผู้ชายฝั่งเขาก็คือจะดูแลงานบ้านงานทุกอย่างหมดเลย ส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาจะดูแลงานทุกอย่างนะคะ แล้วก็ดูแลหน้าที่ดูแลเป็นฝั่งที่เป็นการดูแลคุณซะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเขารู้สึกว่าอยากให้คุณรับได้ในส่วนนี้อยากให้คุณรู้สึกว่าเข้าใจเขาในส่วนนี้สักนิดหนึ่งนะคะต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของบทสรุปนะคะ3เหรียญนะคะไพ่เดทนะ6เหรียญนะคะแล้วก็5ไม้เท้าระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงหรือเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือการคุยเนี่ยการแบ่งเวลาที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีปัญหาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ถ้ายอมกันได้ยอมก็ยอมนะมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่รู้สึกว่างานเขาจะยุ่งยุ่งหรือมีปัญหาเรื่องของการงานที่ทำให้มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแค่เรื่องงานเองไม่มีอะไรมากเนาะต่อไปไพ่ความรักนะคะ What waiting for นะคะ separation ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่มีเวลาให้กันจริงๆด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ความรักขึ้นมา confirm ขนาดนี้ separation คือเหมือนการห่างกันการไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะมันเป็นปัญหาที่เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปได้อะไรที่คุณรอคอยหรือการตัดสินใจเนี่ยคือเหมือนนั่งเป็นราชินีหรือนั่งเป็นราชาสวยๆหล่อๆเลยนะคะดูแลเรื่องอื่นในความสัมพันธ์ไปมีเหงาบ้างอะไรบ้างแต่อย่าเพิ่งปันใจไปให้คนอื่นนะส่วนไพ่ใบนี้บอกว่านะคะให้คุณไปในทิศทางของคุณคือให้คุณเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกว่าคิดหรือจะตัดสินใจยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนกับว่ามันจะมีแสงสว่างให้คุณแบบนำทางอะสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณจะตัดสินใจอะให้คุณแบบ อย่างน้อยอะให้มันแบบว่า แคร์เกี่ยวกับความสัมพันธ์นิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนจักรวาลจะนำทางให้คุณไปได้เองนะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้มันจะแก้ได้พูดง่ายๆว่าปัญหาตรงนี้มันจะสามารถแก้แล้วก็ผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะคะโอเคสำหรับไพ่ที่เลือกกองที่1ก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่อาจจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะดังนั้นดูเพื่อที่เป็นความบันเทิงไปแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต่อไปนะคะเป็นไพ่กองที่2นะคะสถานการณ์โดยรวมนะของผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ5เหรียญ Knight of Wands นะคะ8ดาบแล้วก็3ดาบความสัมพันธ์ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่2คนรักไม่ค่อยใส่ใจปล่อยให้เหงานะเราจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาอย่างเดียวคนรักไม่ค่อยสนใจความรักมาถึงทางตันรู้สึกว่ามันมีบาดแผลมันมีเรื่องราวของความที่เราไม่ไว้วางใจคนรักและเรารู้สึกว่าเราคลางแคลงใจเรารู้สึกว่าเราสงสัยแต่เราทำอะไรไม่ได้หรือเรามาอยู่ในจุดที่เราเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างอะค่ะ ไปไหนไม่ได้ออกมาก็ไม่ได้อยู่ต่อก็อยู่ลำบากใจนะคะยังรักอยู่อยากให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าไปต่อแต่ คนรักไม่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เลย มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าส่วนของคนรักของคุณเป็นยังไงนะ Strength นะคะHigh Priestess นะคะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ 5 ดาบนะ คือตัวเขาว่าเหมือนจะหันหลังให้กับเราจริงๆนะคะ เขามีความลับ เขามีอะไรบางอย่างที่ซุกซ่อนหรือเก็บงำเอาไว้นะคะ ไม่ให้เราได้รู้เกี่ยวกับความจริงในส่วนตัวของเขานะคะ Strength คือการที่เขารู้สึกว่าเหมือนการถูกคุกคามหรือการถูก ควบคุมอะไรต่างๆ ตรงนี้ค่ะ คือเขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนเสือ เป็นเหมือนสิงโตตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะต้องการอิสระ แต่ว่าอิสระตรงนี้ค่ะ คือเขา ลืมมองไปว่าความรักตรงนี้มันก็คือการโยนและก็การให้กัน แต่เขามองว่า เหมือนแบบมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ เป็นอะไรที่อึดอัดสำหรับเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือน เขาอยากจะแบบโลดแล่นออกมาทำนองนั้นอะนะคะ ดูสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณดีกว่านะ 6 ถ้วยนะคะ Page of Cup นะคะ สิ่งที่เขาจะสื่อนะ 6 ไม้เท้าแล้วก็ Justice แต่จริงๆแล้วถามว่าเขายังรักยังแคร์คุณไหม ก็ยังรักยังแคร์นะ เป็นช่วงเวลาที่แค่มันเป็นช่วงเวลาที่มันมีปัญหา แล้วเขารู้สึกว่า มันเป็นความน่าเบื่อช่วงหนึ่งอะ แต่มันสร้างบาดแผลให้กับคุณ แล้วมันสร้างความคิดมาก ความวิตกกังวล ความสงสัย ความไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ แล้วก็บาดแผลที่เป็นสามดาบตรงนี้ที่คุณสงสัยว่ามันเป็นเรื่องของมือที่สามหรือเปล่า นะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ค่อยสนใจคุณเลย คุณต้องวิ่งตาม คุณต้องวิ่งหา หรือเป็นฝ่ายเข้าหา เป็นฝ่ายรุกอยู่ฝ่ายเดียวเลย แต่สิ่งที่เขาจะสื่อ ก็คือว่าเป็นเรื่องของเหมือน มันเกี่ยวกับความรู้สึก ถามว่ารักไหมรักนะ แต่อาจจะรักไม่เหมือนเดิม มันไม่ได้เข้มข้นเหมือนอย่างเมื่อก่อน มันมีจืดจางแหละ ปัญหาตรงนี้มองว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะ ผ่านไปได้นะ มันมีเกณฑ์ที่จะคืนดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะคืนดี แต่เหมือนกับเขาจะค่อนข้างที่จะปากแข็งด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ คืออีโก้นิดนึงอะนะคะ โอเค ต่อไป ไพ่สรุปนะคะ Hermit ความเหงา การไม่สนใจ Queen of Wands แล้วก็5ถ้วย คือสร้างรอยแผลให้กับคุณ รอยแผลให้กับความสัมพันธ์ ความไม่สนใจ การน้อยใจ การรู้สึกเสียใจเหมือนจะเลิกกัน แต่จริงๆก็ยังไม่ได้เลิกกันนะจากไพ่นะคะ แค่เป็นช่วงที่ไม่ใส่ใจกันเท่านั้นเองนะ ส่วนไพ่ความรักคือ Finance and Career นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของ การงานบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับ เรื่องนอกบ้านนะคะ เกี่ยวกับ คนนอกบ้านที่เข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อยากให้เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสความสัมพันธ์ตรงนี้ไปก่อนนะ มันอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเราน้อยเนื้อต่ำใจกับความสัมพันธ์ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าอะไรเลย เหนื่อยนะคะ แล้วไพ่ใบนี้บอกว่า คุณได้ตอบคำถาม สิ่งที่มันอยู่ลึกๆข้างในที่มันเรียกร้องบอกคุณหรือยัง คำถามบางอย่างที่มันถามคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นคำถามว่าทำไม อะไร ต่างๆเหล่านี้ค่ะในความสัมพันธ์เนี่ย ว่าทำไมคุณถึงยังอยู่ตรงนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย ต่างๆในความสัมพันธ์ทำไมคุณถึงรักเขาทำไมคุณถึงอยากที่จะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ต่อเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เกี่ยวกับ พลังงานข้างในเกี่ยวกับ feeling นะคะข้างในลึกๆเนี่ยคุณได้ตอบคำถามหรือพูดง่ายๆว่าได้คุยกับตัวเองบ้างหรือยังนะคะไพ่ใบนี้เตือนขึ้นมาให้เราลองถามตัวเองดูว่าเรารักเขาเพราะอะไรเราอยู่จุดนี้เพราะอะไรเราอยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก้าวไปข้างหน้าอย่างนี้ไปได้อย่างไรต่อไปนั่นเองนะคะโอเคสำหรับไพ่กองที่2ก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมนะขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะไพ่กองที่3นะคะผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์3ไม้เท้านะคะ Ace of Cups นะคะ The Star แล้วก็8เหรียญความรักความสัมพันธ์สิ่งที่คุณคาดหวังในความสัมพันธ์นะคะสิ่งที่คุณรอคอยคำตอบหรือผลอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันงอกเงยจากความสัมพันธ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับ ตามที่ตั้งใจตามที่ลงแรงตามที่ อดทนมานานเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือการทุ่มเทนะคะแรงกายแรงใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงเนี้ยหรือการทุ่มเทตรงเนี้ยจะได้เห็นผลเริ่มงอกเงยละสิ่งที่คุณทุ่มเทเขาจะเริ่มเห็นความรักของคุณมากขึ้นเห็นความใส่ใจของคุณมากขึ้นหรือมีการโยนและมีการให้กันมากขึ้นนั่นเองนะคะเกี่ยวกับความรักเนาะต่อไปสิ่งที่เขานะคะสถานการณ์ของเขา10ดาบ9ดาบนะ Empress Emperor นะคะ10ถ้วย สิ่งที่เขาเกิดขึ้นหรือเกี่ยวกับความรู้สึกของเขานะคะจะเป็น10ดาบ9ดาบเหมือนการทุ่มเทเหมือนกัน คือ เหมือนตัวเขาเนี่ยคือ feeling มันจะต่างกันนิดนึง เขากังวลที่เหมือนกับว่าการทุ่มเทหรือว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันหนักอึ้งสำหรับเขานะที่พยายามจะทำให้มันกลายเป็น10เหรียญเนี่ย คุณทุ่มเทเขาก็ทุ่มเทแต่ฝั่งเขาเนี่ยจะเหนื่อยเหมือนจะเป็นฝ่ายแบก มากกว่า เพราะว่าเป็น Emperor เป็นตัวหลักเป็นหัวเป็นการนำเป็นตัวนำแต่เหมือนทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหานู่นนั่นนี่เขาจะเป็นฝ่ายรับและเป็นฝ่ายคิดไว้คนเดียวไม่อยากแบ่งให้คุณได้รู้ว่ามันมีปัญหาอันนู้นอันนี้นะอาจจะเป็น เงินหรือเป็นการงานหรือเป็นปัญหาเพื่อนฝูงปัญหารอบด้านนู่นนี่นั่นนะคะเขาไม่อยากแบ่งให้คุณได้รับรู้เพราะเขาไม่อยากให้คุณได้เครียดเขาเก็บไว้เครียดคนเดียวหมดเลยนะคะต่อไปสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะหรือสื่อสารให้คุณได้รู้นะคะ The Fool นะคะ Nine of Pentacles 5 เหรียญ Queen of Pentacles นะความเหนื่อยความที่เขาแบกหรืออะไรเงี้ยคือเขาอยากให้คุณแบบ เอาใจเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแบบ โล่งมากขึ้นเขาอยากให้คุณสบายใจอ่ะเหมือนเขาเป็นต่างคนต่างทุ่มเทนะจากไพ่ตรงเนี้ย คุณทุ่มเทใจเขาทุ่มเทแรงอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณแบบ สบายใจ แล้วแต่ว่าในทิศทางเดียวกันก็คือว่าอยากให้คุณแบบเอาใจเขาสักนิดนึง แบบใส่ใจแบบยังไงอะเอาใจหน่อยดูแลแบบอ่อนหวานอ่อนโยนดูแล take care นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านี้สักนิดนึงก็จะดีนะคะไพ่สรุปนะ Ace of Pentacles นะคะThe Star 10 ดาบ 2 เหรียญมันคือการ balance ความสัมพันธ์ นะคะบทสรุปคือการ balance ความสัมพันธ์ทำไมไพ่เอียง balance ความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ต้องมีใครที่ต้องรับปัญหาอยู่ฝ่ายเดียวแต่เป็นการแชร์ปัญหาแล้วก็แก้ไปด้วยกันนะคะ แต่เหมือนเขารับอยู่ฝ่ายเดียว เป็นฝ่ายรับปัญหาข้างนอกหรือปัญหาอะไรก็ตามรับอยู่ฝ่ายเดียวเลยเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะคะต่อไปเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่ประคับประคองไปทั้งสองคนประคับประคองไปทั้งสองฝ่ายนะคะช่วยแก้ปัญหาความหวังโอกาสต่างๆความสัมพันธ์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแต่แค่เรื่องของการเก็บคิดเล็กคิดน้อยนั่นนู่นนี่เก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องมีการแชร์มากขึ้นเนาะไพ่ความรักนะคะ romantic feeling นะคะ forgive and learning แล้วก็ express your love ค่ะคือการอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเนี่ยอยากให้เราเนี่ย อ่อนโยนอยากให้เราแบบยังไงอะ ดูแล take care กันนุงกันหนิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะสักนิดนึงนะ express your love นะคะ romantic แสดงออกความรักให้มากกว่านี้ forgive and learn นี่คือการให้อภัยและให้โอกาสการเรียนรู้กันนะคะอย่างที่บอกว่าอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็คือผ่านไปนะตรงนี้คือการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆสิ่งที่มันจะดีขึ้นในความสัมพันธ์โอกาสที่จะดีขึ้นในความสัมพันธ์แล้วก็ไพ่ใบนี้บอกว่า have fun celebrate นะคะอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเล็กอย่าไปคิดน้อยให้มีความสุขแล้วก็ให้แบบว่า แสดงออกความรักที่เรามีต่อคนรักไปอย่างที่มันจะเป็นนะคะโอเค สำหรับกองที่3ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ กองสุดท้าย กองที่4นะคะ เรามาดูคนมีคู่กองที่4 ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 7 เหรียญ Knight of Cups นะคะ 6 ไม้เท้าแล้วก็ 2 ไม้เท้านะ ความรักความสัมพันธ์จากนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเริ่มเห็นอนาคตมากขึ้น จะเริ่มมีการสร้างอนาคตร่วมกันมากขึ้น หรือมีการแพลน มีการคุยกันว่าเราจะยังไงต่อไปในความสัมพันธ์จะมีการสร้างนู่นสร้างนี่ หรือมีรู้สึกว่าอะไรที่แย่ๆที่ผ่านมาจากนี้นะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ จะเริ่มออกดอกออกผลนะคะ สิ่งที่เราทุ่มเท หรือเขาทุ่มเทร่วมแรงร่วมใจกันสร้างในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้น สิ่งที่ผิดใจกันนะคะ ก็จะได้รับการคืนดี สิ่งที่เรารอคอยคำตอบนะคะ ข่าวดีต่างๆนะ มีเกณฑ์ได้ยินข่าวดีด้วยนะคะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วแหละ ในอนาคตที่คุณจะได้ยินอันใกล้นี้นะคะ สิ่งที่ ตัวเขานะคะ สิ่งที่เป็นตัวเขาความรู้สึกของเขานะ 10 ไม้เท้านะคะ 2 ถ้วย King of Swords แล้วก็ 5 ไม้เท้า เขารู้สึกว่า ผู้ใหญ่เนี่ย หรือคนรอบนอกเนี่ยนะคะ มีอิทธิพลมากๆเลย กับความสัมพันธ์ตรงนี้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัด เขาถามว่าเขารักไหม เขารักคุณมากนะ ความสัมพันธ์เนี้ยคือความรักนะ แต่รู้สึกว่าคนนอกเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลจังเลย จนทำให้รู้สึกว่ามันอึดอัดในบางครั้งอึดอัด มันไม่เป็นตัวเอง มันรู้สึกว่า มันถามว่า happy ไหม happy แต่ว่า มันไม่เป็นตัวเองอะ่ะ มันไม่ relax มันไม่ผ่อนคลาย มันไม่ลื่นไหลอะค่ะ มันสะดุด กับบางทีความตึง ความแข็ง หรือคำพูดของคนรอบข้าง คำพูดของคนนอก หรือบางทีทัศนคติที่ไม่ตรงกันบ้าง ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ต่อไป สิ่งที่เขาอยากจะสื่อกับคุณ Magician King of Pentacles นะคะ 5 ดาบ 2 ถ้วย บางทีคุณกับเขาเนี่ยมีเกณฑ์การเลิกกันมาแล้วล่ะก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งหรือมันจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ คือความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันก็ต้องทั้งสองฝ่ายอะนะ คือ2ถ้วย 2ถ้วย มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะเลยนะคะ มองว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่รักกันมากนะ แต่แค่ว่า มันมีในลักษณะของอีโก้ มันมีลักษณะของทัศนคติที่บางทีมันเข้ากันไม่ได้ บางทีมันมีเรื่องคนนอกทำให้ ต้องหันหลัง ทำให้ต้อง เหมือนเลิกลา เชิงเลิกลา ประมาณนั้น หรือห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง ถึงจะวนกลับมาอีก เพราะด้วยความรักอีกเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่สรุป เนี่ย Queen of Swords นะคะ Tower 4ถ้วย 8เหรียญ สิ่งที่ทุ่มเทนะ อนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่ทุ่มเททั้งหมดนะคะ สิ่งที่ทุ่มเท สิ่งที่ทำไปทั้งหมดเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยมันจะ ก็เขาเรียกอะไรนะออกดอก ออกผล เห็นผล สัมฤทธิ์ผลนะคะ แต่ว่าต้องทุ่มเทหนักหน่อยนะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้ การพยายามไปทั้งคู่ อึดอัด เหนื่อยบ้าง เกี่ยวกับคนรอบข้างก็ต้องอดทนนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับคนนอก คือสำคัญ พยายามที่จะโฟกัสแค่คนรัก แค่เราก็พอนะคะ ส่วนคนนอกก็เพิกเฉยได้ นิ่งได้ก็นิ่ง พยายามอย่าไปสนใจ ระวังอารมณ์โกรธ อารมณ์หรือคำพูดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในความสัมพันธ์ ไพ่ความรักค่ะ ให้คิดบวกเกี่ยวกับความรักนะคะ New Love นะคะ Playfulness บางคนนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ เพิ่งคบกันได้ไม่นาน เป็นความรักแบบโปรโมชั่น แต่เป็นโปรโมชั่นที่ ค่อนข้างที่จะมีระยะยาวนิดนึงนะคะ เป็นความรักแบบกรุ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 บกำลังดีเลยแหละนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า retreat rest be here นะคะ ก็คือ ไปแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะไปเร็วนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังประคองความรักกันไปได้ รู้สึกแบบ in love อะ มันเป็น feel in love full in love นิดนึงนะคะ ตกหลุมรักแล้วก็ รักแบบ หวานฉ่ำไปเลยอะ ไม่รู้สิไพ่มันขึ้นแนวเนี้ย ถ้าตอนนี้คุณมีปัญหาอยู่อะนะคะ จากนี้มันจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างที่บอกว่าถ้าไพ่ถ้าคนที่เลือกกองเนี้ยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ค่ะ ทีเนี้ยจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ สิ่งที่พยายามหรือมีการมองอนาคตกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ